บางคนอาจจะมองว่าเรื่องของปอบนั้นก็สอดแทรกกุศโลบายต้องการให้ทุกคนนั้นเป็นคนดีเอาไว้ประกอบด้วยนะครับ แต่ปฏิเสธไม่ได้ครับถึงแม้ว่าโลกของเราจะก้าวเข้าสู่ยุคปัจจุบันมีเทคโนโลยีมากมายต่างๆแต่ความเชื่อส่วนบุคคลก็ยังคงฝังรากอย่างลึกในจิตใจของบางชุมชนบางพื้นที่นะครับ ทำให้บางคนนั้นถูกกล่าวหาว่าเป็นปอบเมื่อถูกกล่าวหาแบบนี้ชีวิตของเขาคนนั้นจะกลายเป็นอย่างไรเกิดผลกระทบอะไรตามมาบ้างติดตามได้จากรายงานครับ
อีกเรื่องหนึ่งอะ ถ้าเกิดใครเห็นฝันเห็นหมาดำเนี่ย
หญิงสูงวัยคนหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานีเปิดเผยกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
แต่ว่าแต่กี้มีอีหลีอยู่ เดี๋ยวนี้คือสิ บ่
ปู่ของตัวเองเคยเรียนมนต์เรียกข้าวให้ได้มากๆ
เอา เป็นบ้าเป็นหยังไปแล้วกินยาโรคที่มันเจ็บมันเหี่ยเก็บบ่ได้เพิ่นก็เรียนมนต์
แต่ทำผิดข้อห้าม จึงกลายเป็นผีปอบ และยืนยันว่าไม่ได้สืบทอดเป็นปอบเชื้อให้ลูกหลานเพราะถูกชาวบ้านขับไล่ด้วยการเผาบ้านทิ้ง
เรียกเอาเลย ไผซักหยังก็ คือกับผีได้เดี๋ยวนี้ก็ยังมีแหน่อยู่เดะผีไทย
จึงไม่มีที่อยู่ ต้องระหกระเหินกระทั่งเสียชีวิตที่อื่น
คันบ่แต่งเพิ่นก็เรียนของมาก็รักษาบ่ได้เพิ่นก็ว่าแต่ว่าเพิ่นบ่ให้ผู้ใด แต่กี้มีอีหลี ปู่ เพิ่นก็ไปตายกรุงเทพพู้นล่ะเขาบ่ให้อยู่บ้านแล้ว ให้อยู่บ้านก็ คันคนบ่ตายก็ควายงัวก็ตายจั่งซี้นะ
แม้เรื่องราวผ่านมาหลายปีปัจจุบันความเชื่อเรื่องปอบลดน้อยลงปอบไม่ได้ออกอาละวาดหนักแต่ก็สะท้อนให้เห็นภาพในอดีตเมื่อหมู่บ้านไหนมีปอบอาศัยอยู่อาจทำให้วิถีชีวิตเปลี่ยนไปคนที่กลัวมากถึงกับไม่กล้าออกมาทำมาหากินพาวัวควายไปเลี้ยง จุดจบของการแก้ปัญหาคือขอให้คนที่เป็นปอบออกจากหมู่บ้านเพื่อความสบายใจของส่วนรวม เช่นเดียวกับนายทองคำมาเฉลิมพ่อน้องเขียวซึ่งถูกเชิญออกจากหมู่บ้านของภรรยาหลังมาเป็นเขยได้ไม่ถึงปีด้วยข้อกล่าวหาว่าเป็นปอบ ผ่านไปเกือบ10 ปีจึงเป็นข่าวดังกรณีน้องเขียวไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ ขณะนี้ได้รับการดูแลเป็นอย่างดีพักอาศัยอยู่ที่บ้านมิตรไมตรีของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการสภาพจิตใจดีขึ้นเพราะหายห่วงในหลายๆเรื่องโดยเฉพาะลูกสาวที่ย้ายมาเรียนในเมืองอุบลแล้วเจ้าหน้าที่จึงอนุญาตให้เข้าไปพูดคุยกับนายทองคำได้ หลังจากได้เข้าไปพูดคุยแล้วก็สอบถามหลายๆเรื่องนะครับคุณทองคำก็ยืนยันว่าตอนนี้ไม่รู้สึกโกรธแล้วก็มีอคติกับชาวบ้านแล้วและพร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่หลังจากมีกำลังใจดีได้มอบที่แล้วก็จะรับไปเป็นคนดูแลสวนในตำบลคำเขื่อนแก้วอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งจะเดินทางไปในสัปดาห์หน้าครับ บ้านหลังใหม่ที่สร้างขึ้นในหมู่บ้านคำมันปลาโดยกำนันตำบลคำเขื่อนแก้วใกล้แล้วเสร็จเหลือเพียงแค่ต่อไฟฟ้าและน้ำประปาก็สามารถเข้าอยู่ได้ ซึ่งมีพื้นที่กว่า 15 ไร่ให้สองสามีภรรยาดูแลปลูกพืชสวนใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง ส่วนชาวบ้านคำหมาในเมื่อทราบข่าวเช่นนี้ก็รู้สึกดีใจที่เรื่องจบลงด้วยดี แต่นี่เป็นเพียงรายเดียวเท่านั้นที่เป็นข่าวโด่งดังจนนำไปสู่การแก้ไขเป็นที่น่าพอใจกับทุกฝ่าย ยุทธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน